เปิดทำเนียบเจ้าบัลลังก์ดับเบิลแชมป์ 5 นักสู้ครองเข็มขัด ONE 2 เส้น การได้ครองเข็มขัดแชมป์โลกครับถือเป็นเป้าหมายสูงสุดในอาชีพของนักกีฬาในสังกัด ONE Championship ทุกคน ซึ่งต่างต้องใช้ความทุ่มเท มุ่งมั่นฝ่าฟันกับคู่แข่งมือฉกาจมามากมาย แน่นอนว่าการมีเข็มขัดทองมากกว่าหนึ่งเส้นพาดอยู่บนบ่าย่อมยากกว่าหลายเท่าตัว และน้อยคนนักที่จะสามารถทำได้ ปัจจุบันครับ ONE Championship มีแชมป์โลกเจ้าของเข็มขัดสีทองทั้งสิ้น 25 คน ซึ่งในจำนวนนี้ครับมีเพียง 5 คนเท่านั้นที่เป็นแชมป์โลก 2 บัลลังก์ MGR Sport ครับจะพาไปดูกันว่า ณ ปัจจุบันนักสู้คนใดเป็นดับเบิลแชมป์กันอยู่บ้าง เริ่มจากที่คนแรกครับคริสเตียน ลี สุดยอดนักสู้เลือดสิงคโปร์วัย 25 ปี ปัจจุบันครองแชมป์โลกการต่อสู้แบบผสมผสานหรือ MMA ของ ONE 2 รุ่น ได้แก่รุ่นไลท์เวทและรุ่นเวลเตอร์เวท โดยเจ้าตัวก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลก ONE รุ่นไลท์เวทในปี 2019 ด้วยการเผด็จศึกเอาชนะ TKO เหนือตำนานจอมล็อกแดนซามูไรอย่างชินยะอาโอกิ ด้วยเวลาเพียง 51 วินาทีของยกที่ 2 ก่อนจะป้องกันบัลลังก์ได้ถึง 3 ครั้ง และพลาดท่าเสียแชมป์ให้กับออกเรยุน นักสู้จากเกาหลีใต้ไปเมื่อเดือนกันยายน 2021 แต่ไม่นานครับคริสเตียนก็ทวงเข็มขัดเส้นรักของตัวเองคืนได้สำเร็จจากการแก้แค้นออกเรยุน และตัดสินใจเพิ่มน้ำหนักขึ้นไปไล่ล่าเข็มขัดอีกเส้นในรุ่นเวลเตอร์เวทและสุดท้ายก็สามารถทำได้ด้วยการเอาชนะ TKO เหนือเคียมเรียนอับบาซอฟในยกที่ 4 เมื่อเดือนพฤศจิกายน 2022 คนต่อมาครับได้แก่จอมแกร่งจากแดนหมีขาวอย่างอนาโตลี มาลีคิน นักสู้จากรัสเซีย ที่ปัจจุบันเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลกการต่อสู้แบบผสมผสาน หรือ MMA ของ ONE ในรุ่นไลท์เฮฟวีเวทและรุ่นเฮฟวีเวทเริ่มจากเอาชนะไรเนียเดอริเดอร์นักสู้ชาวดัชโดยการปิดบัญชีน็อกเอาท์ตั้งแต่ยกที่ 1 ในศึก ONE Fight Night 5 คว้าเข็มขัดแชมป์โลก MMA รุ่นไลท์เฮฟวีเวทมาครอง ก่อนจะจัดการเอาชนะ TKO เหนืออาจารย์บูลาได้สำเร็จในศึกใหญ่ ONE ลุมพินี 22 เมื่อกลางปีก่อน ได้เข็มขัดรุ่นเฮฟวีเวทมาอีกหนึ่งเส้น ล่าสุดครับอนาโตลีมีคิวท้าชิงเข็มขัดแชมป์โลก MMA Middleweight จากไรเนียเดอริเดอร์อีกหนึ่งเส้น ในศึกใหญ่ ONE 166 ที่กาตาร์โดยต้องยอมลดน้ำหนักลงมาถึง 19 กิโลกรัมใน 1 เดือน ซึ่งหากเอาชนะคู่แข่งได้สำเร็จก็จะทำให้เขากลายเป็นนักสู้ของ ONE คนแรกในประวัติศาสตร์ ที่จะมีเข็มขัด MMA พาดบ่าถึง 3 เส้น ต่อกันที่ยอดกำปั้นจากซูรินาม The Immortal รีเกียน เออร์เซล ซึ่งปัจจุบันครองเข็มขัดแชมป์โลก ONE อยู่ 2 กติกาในรุ่นไลท์เวท ทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่ง แถมไม่ปราชัยให้กับผู้ใดมา 10 ไฟต์ติดต่อกัน โดยนักสู้วัย 31 ปีครับ เริ่มคว้าเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เวทมาครองเส้นแรก ด้วยการเอาชนะนิกกี้โฮสเกนเมื่อปี 2019 ก่อนจะเบียดชนะคะแนนเหนือสินสมุทรกลิ่นมีเมื่อปี 2022 แบบไม่เป็นเอกฉันท์คว้าเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยมาได้อีกหนึ่งเส้น หลังจากนั้นนะครับสามารถป้องกันแชมป์โลกมวยไทยจากอริเก่าอย่างสินสมุทรโดยการชนะน็อกในยกที่ 4 ต่อด้วยการป้องกันแชมป์โลกมวยไทยในรุ่นไลท์เวทได้เป็นครั้งที่ 2 โดยการเอาชนะน็อกดริมิทรีแมนซิคอฟจากรัสเซียในยกที่ 1 เรียกได้ว่าชั่วโมงนี้การจะหาคู่ชกมาต่อกรกับรีเกียนเออร์เซลนั้นเป็นเรื่องที่ยากเสียเหลือเกิน รายต่อมาครับโรมัน เคร็กเคลียร์นักชกจอมแกร่งจากยูเครน ที่ปัจจุบันครองเข็มขัดแชมป์2เส้นใน 2 กติกา ทั้งคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เฮฟวีเวทและมวยไทยรุ่นเฮฟวีเวทโดยกำปั้นจอมเก๋าวัย 32 ปีครับ เดบิวต์ใน ONE Championship ครั้งแรกเมื่อปี 2019 ได้รับโอกาสชิงเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นไลท์เฮฟวีเวทที่ว่างอยู่ทันทีก่อนจะรัวหมัดเอาชนะ TKO เหนือทาริกคาบิเบชจากโมร็อกโกในยกที่ 2 และจากนั้นสามารถป้องกันตำแหน่งดังกล่าวเอาไว้ได้อีก 2 ครั้ง ก่อนที่ในปี 2022 ครับจะก้าวขึ้นเถลิงบัลลังก์แชมป์เวิลด์กรังปรีซ์มวยไทย รุ่นเฮฟวีเวทด้วยการเอาชนะอิราสอาซิพอลจากอิหร่าน และได้ชิงแชมป์โลกมวยไทยรุ่นยักษ์กับอเล็กซ์โรเบิร์ตส์ในศึก ONE Fight Night 17 เมื่อปลายปีที่แล้ว ก่อนจะเอาชนะน็อกคู่แข่งในยกที่ 2 คว้าเข็มขัดเส้นที่ 2 ไปพาดบ่าได้สำเร็จ มาถึงคนสุดท้ายครับ เจ้าของฉายา The General โจนาธาน แฮกเกอร์ตี นักชกจากอังกฤษที่ล่าสุดเพิ่งป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทเอาไว้ได้ ด้วยการเอาชนะน็อกฟิลิเป้โลโบจากบราซิล ในศึก ONE Fight Night 19 เมื่อกลางเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวครับเริ่มต้นจากการปราบน้องโอฮาม่ามวยไทย กระชากเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทมาครองในศึก ONE Fight Night 9 เมื่อกลางปี 2023 ก่อนจะมากระชากเข็มขัดแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งไปครองอีกหนึ่งเส้น โดยการเอาชนะน็อกฟาบริซิโอ อันดราเดจากบราซิล เมื่อปลายปีที่แล้ว และหลังจากป้องกันแชมป์โลกมวยไทยจากฟิลิเป้โลโบเอาไว้ได้แฮกเกอร์ตี้ก็บอกว่าปัจจุบันเขาได้เริ่มต้นฝึกซ้อมการ takedown เพื่อขึ้นสู้ในกติกา MMA แล้ว โดยเป้าหมายต่อไปหากเป็นไปได้ครับ คือการชิงเข็มขัดแชมป์โลกในศิลปะการต่อสู้แบบผสมจากฟาบริซิโอ อันดราเดมาครองให้จงได้ และทั้งหมดนี้ก็คือ 5 สุดยอดนักสู้ใน ONE Championship ที่ปัจจุบันครองเข็มขัดแชมป์โลกสีทองอารามอยู่บนบ่าถึง 2 เส้น หลังจากนี้ครับคงต้องมาลุ้นกันว่าจะมีกำปั้นคนใดที่สามารถกวาดเข็มขัดเอาไว้กับตัวได้ถึง 3 เส้น หรือจะมีใครก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของเข็มขัดแชมป์โลก 2 บัลลังก์รายที่ 6 คงต้องตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปละครับ